สวัสดีครับคุณภาวินีลำบากจริงๆลำบากมาก บอกเลยมีรัฐบาลก็เหมือนไม่มี ไม่จำเป็นต้องมีแต่มันในระบอบมันต้องมีแต่ถามว่ามีแล้วมันมีไหมมันทำอะไรไหม ไม่เห็นจะทำอะไร ปกปิดทำไมอ่ะหนึ่ง มันเป็นโรคมันต้องชี้แจงสองมันจะได้รู้ <coughs> ว่าเดี๋ยวต่อไปมันมันจะต้องแพงขึ้น จะได้ตั้งรับให้ทัน ไม่รู้อะไรกันนักหนาค่าครองชีพแพงมาก ค่าครองชีพโคตรแพง โคตรแพง คุณขึ้นค่าน้ำมันน่ะเมื่อวานซืนขึ้นห้าสิบสตางค์ แก๊สหุงต้มลอยตัว น้ำมันพืชแพงไข่แพงหมูแพง ถามนิดนึง นี่มันคือพื้นฐานความอยู่รอดของตั้งแต่คนจนยันคนชั้น ระดับไฮโซเหมือนพวกคุณ มันเป็นพื้นฐานแล้วถามว่ามันไม่ตายเหรอครับ พวกคุณน่ะไม่ตายหรอกอยู่ข้างบนแต่ข้างล่างตายอนาถผมบอกเลย ตอนนี้รู้สึกเบื่อหน่ายกับรัฐบาล สงสารจังเลยของแพงมาก ของแพงจริงๆผมว่าจะไปสำรวจแล้วนะว่าอะไรแพงที่ไหนกันบ้างจากพระโขนง นอกจากหมูแพงตอนนี้ไข่กำลังจะแพงไก่ก็กำลังจะแพงซีฟู้ดก็แพง การหุงต้มก็ลอยตัวน้ำมันก็ขึ้น เย่ได้รับกล่องสุ่มแล้ว หนึ่งพัน ขอบคุณครับ <coughs> ผมบอกเลยนะ กระทรวงเกษตรต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ หมูเป็นอหิวาตกโรคพันธุ์สายพันธุ์แอฟริกามาตั้งนานแล้วทำให้หมูตาย และแต่ว่ารัฐบาลไม่ปริปากพูด ปล่อยให้มันมาจนถึงวันนี้ จนในที่สุด หมูขาดตลาดแล้วมันก็แพงอยู่กรุงเทพ พังพินาศสันตโลมาบุไฮ แล้วถึงจะมาจับได้เอาตอนนี้ว่ามีโรคระบาดมาตั้งนานแล้ว โดยที่รัฐบาลไม่บอกว่ามีโรคระบาด พูดอยู่ตลอดว่าไม่มีไม่มี แต่ถูกจับได้ว่า กระทรวงเกษตรไปของบกลางงบกลางอยู่ในกระเป๋าคุณประยุทธ์เนี่ยประมาณ ห้าแสน กว่าล้าน ได้ทองเรียบร้อยขอบคุณนะครับ ปรากฏว่าของบกลางเพื่อไปชดเชยการกำจัดหมูที่ติดเชื้ออหิวาตกโรคห้าร้อยล้านมานานแล้ว แต่มาปฏิเสธกับประชาชนว่าไม่มี จนมันโป๊ะแตกก็คราวนี้แหละคือหมูมันแพงมากๆ ไปโทษคนนู้นก็ไม่ได้ไปโทษคนนี้ก็ไม่ได้ไปโทษคนนั้นก็ไม่ได้ สรุปสุดท้ายความลับมาแตก นะฮะกระทรวงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กรมปศุสัตว์ น่าจะไปไปซะให้หมดกระทรวงเกษตรพรรคประชาธิปัตย์ดูแล พรรคประชาธิปัตย์ดูแลกระทรวงเกษตร ถูกไหม รัฐมนตรีชื่ออะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้รัฐมนตรีอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวนี้รัฐมนตรีจำไม่ได้เลย เหมือนรัฐมนตรีแลกไมค์ สะสมไมค์ครบแล้วแลกอ่ะ ชื่ออะไรอ่ะรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรชื่ออะไร ขอคนละห้าแชร์สิคนไทย หมูแพงเพราะว่า <coughs> หมูแพงเพราะว่าเป็นอหิวาตาย สายพันธุ์แอฟริกา เขาเรียก เอ เอส เอฟ เป็นมาตั้งนานแล้วรัฐบาลไม่ยอมบอกรัฐมนตรีเกษตรชื่ออะไรทุกคนพิมพ์หน่อยได้ตั้งหูทองคุณหน่อยขอบคุณครับ ผมลืมชื่อแกเฉลิมชัยอ่ะเฉลิมชัย เฉลิมชัย ส่วนจุลินทร์คือกระทรวงไอ้นี่ กระทรวงพาณิชย์แหมจุลินทร์คือกระทรวงพาณิชย์ ไม่รู้จะ ตกลงว่าเรามีรัฐบาลไปทำไม ผมไม่เข้าใจเรามีรัฐบาลไปทำไม สภาวะเลวร้ายไม่เคยช่วยอะไรได้เลยปล่อยให้มันเป็นไปตามยถากรรม ยังไม่พอ ปกปิดข้อมูลเก่งนักรัฐบาลนี้ตั้งแต่เรื่องสาธารณสุขมาแล้ว สวัสดีคุณอรไทยตั้งแต่เรื่องสาธารณสุข นะฮะตั้งแต่เรื่องโควิด นะฮะตั้งแต่เรื่องอะไรๆทุกเรื่องสเปะสปะมากแล้วเนี่ยมาถึงเรื่องหมูแพงถ้ามันไม่สองร้อยห้าสิบเนี่ยมันคง มันคงจับไม่ได้อะไล่ไม่ทัน สองร้อยห้าสิบ จนตอนนี้ผู้เลี้ยงหมูรายใหญ่ๆออกมาคาดโทษรัฐบาล ว่าทำไมไม่บอกเรื่องนี้ ในเมื่อคุณก็รู้อยู่แล้วมันมีโรคระบาดข้อหนึ่งมันจะได้ตั้งรับข้อสองจะได้รู้ว่าอะไรควรไม่ควรกิน หรืออะไรเป็นห่วงแต่เจ้าสัวกลัวเจ้าสัวขายหมูไม่ได้เหรอในเมื่อคุณก็รู้อยู่แก่ใจไปขอเบิกมาตั้งห้าร้อยล้านจากงบกลางเพื่อชดเชยคนเลี้ยงหมู ก็แสดงว่าคุณก็รู้ว่ามันเป็นอหิวาสายพันธุ์แอฟริกาตายกันเป็นเบือ คุณยังเงียบ มันไม่ใช่โรคธรรมดาเป็นโรคร้ายคุณยังเงียบ นะฮะ ไม่เข้าใจอันนี้เรื่องจริงคุณไป search ข้อมูลได้ อะไรก็ไม่รู้ ทำอะไรกันไม่เห็นจะลงโทษจริงจังเลยช่วงแรกกันหน้ากากแพงก็กักตุนพวกคุณก็ทำการค้ากันเนี่ยอิเละเขะค่ะ เห็นจับจับกันใหญ่จับจับปล่อยปล่อยกันไม่เห็นจะไปไหนกันเลย ไข่เนี่ยระวังนะจะห้าบาท ผมบอกได้เลย คุณวรนันท์ขอบคุณครับไข่ก็จะห้าบาท ลำบาก